Leopard 2 PSO เนี่ยถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น้องๆไม่ควรพลาดเลยทีเดียว แต่เอาจริงนะ ถ้า 2 A7 มามันจะดีกว่านี้อีกนะ
あー、見つけた。貫通弾いただきました。ふっふっふ。無理、もう無理。あー、危ない危ない。ダメダメですね。ファイヤー。よっしゃー。助けて、ヘルプ、援護援護。ファイヤー。ふっふっふ。
わためは悪くないよね。
เอาละก็ต้องสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับรถถังคันล่าสุดของสายเยอรมัน กับเจ้า Leopard 2 A7V นั่นเอง เจ้า Leopard 2 A7 เนี่ยนะ ได้รับการพัฒนาโดย Krauss Maffei Wegmann โดยความร่วมมือกับกองทัพเยอรมัน ซึ่งมันเป็นแพ็กเกจอัปเกรดที่นำเสนอสำหรับ MBT ที่มีอยู่ มันเนี่ยนะ ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี 2010 และเป็นการพัฒนาเพิ่มเติมของ Leopard 2 A6 MBT ซึ่งประกอบไปด้วยระบบย่อยบางส่วนของชุดปฏิบัติการสนับสนุนสันติภาพ Leopard 2 A7 เนี่ยนะ ได้รับการออกแบบมาเพื่อการทำสงครามในเมืองโดยเฉพาะเลย ซึ่งมันถูกออกแบบมานะ ให้จัดการกับความขัดแย้งที่มีความรุนแรงต่ำ รวมถึงการปฏิบัติการทางทหารทั่วๆไป ปัจจุบันเนี่ยนะ มันเป็นหนึ่งในรถถังต่อสู้หลักที่ดีที่สุดในโลกเลยเชียว กองทัพบกเยอรมันเนี่ยนะ วางแผนที่จะอัปเกรดรถถัง Leopard 2นะประมาณ 50-150 คัน ให้เป็นมาตรฐาน 2A7 ซึ่ง Leopard 2 A7 คันแรกนะถูกส่งมอบให้กับกองทัพเยอรมันในปี 2014 รถถังนี้เนี่ยนะยังได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าส่งออกอีกด้วย ในปี 2011 นะเยอรมนีตกลงที่จะขายรถถังคันนี้มากกว่า 200 คันให้กับซาอุดิอาระเบีย และในปี 2013 นะกาตาร์ก็ได้สั่งซื้อ MBT นี้จำนวน 62 คันอีกด้วย ซึ่งรุ่นของกาตาร์เนี่ยนะจะเรียกว่า Leopard 2 A7Q และในปี 2018 นะฮังการีก็ยังสั่งซื้อรถถังคันนี้อีก 44 คัน ซึ่งนั่นก็คือรุ่น 2A7HU ด้วยความที่ว่า Leopard 2 A7 นะเป็นแพ็กเกจอัปเกรดแบบ modular ดังนั้นเนี่ยนะสิ่งที่พิเศษก็คือ Leopard 2 รุ่นเก่าเนี่ยนะสามารถอัปเกรดเป็นรุ่น 2A7 ได้อีกด้วยนะ อีกทั้งระบบการต่อสู้เนี่ยสามารถปรับให้เหมาะสมได้กับความต้องการของลูกค้าเลย ซึ่งการป้องกันของ Leopard 2 A7 เนี่ยนะมันก็ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมด้วย Leopard 2 A7 เนี่ยได้มีการติดตั้งชุดเกราะคอมโพสิตเพิ่มเติม ในช่วงที่มีการเปิดตัวเนี่ยนะมันคือเกราะป้องกันรุ่นล่าสุดที่ดีที่สุดเลยล่ะซึ่งให้การป้องกันระดับที่สูงกว่าต่อภัยคุกคามที่หลากหลาย และดูเหมือนว่าเกราะเนี่ยนะจะใช้วัสดุนาโนเซรามิกผสมไทเทเนียมและโลหะผสมเหล็กที่ทันสมัย ชุดเกราะใหม่เนี่ยนะให้การป้องกัน RPG รอบ 360 องศาเลย และมีการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างใหม่ การป้องกันพื้นตัวถังยังเพิ่มขึ้น เพื่อให้ทนทานต่อแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและอุปกรณ์ระเบิดทำมือ อีกทั้งเนี่ยนะมันยังมีเกราะแบบ modular ดังนั้นเนี่ยนะโมดูลที่เสียหายสามารถเปลี่ยนได้ง่ายเลยล่ะในสนามรบเลยนะ รถถังหลักคันนี้เนี่ยนะแน่นอนว่ามันติดปืน Rheinmetall 120 มิลลิเมตร L55 ซึ่งเป็นปืนแบบเดียวกันกับ Leopard 2A6 รุ่นเดิม แต่มันเพิ่มความแม่นยำในการยิง และระยะการยิงที่มากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับรถถัง Leopard 2 รุ่นก่อนหน้า ปืนเนี่ยนะบรรจุด้วยมือและสามารถใช้กระสุนมาตรฐานของนาโต้ได้ทั้งหมดเลย ส่วน Leopard 2 A7V ใน War Thunder เนี่ยนะมันก็คือ Leopard 2 รุ่นเก่าที่ติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปให้กลายเป็น Leopard 2 A7 กองทัพเยอรมันเนี่ยนะสั่งซื้อรถถังเหล่านี้จำนวน 205 คัน แบ่งเป็น Leopard 2 A4 68 คัน 2A6 อีก 67 คัน 2A6 M2 อีก 50 คัน และ Leopard 2 A7 แท้ๆอีก 20 คัน ในปี 2017 ถึง 2019 ซึ่งทุกคันเนี่ยนะจะได้รับการอัปเกรดเป็นมาตรฐาน 2A7V นั่นหมายความว่าทุกคันเนี่ยนะจะได้ติดตั้งชุดแต่ง 2A7 ทำให้กลายเป็น 2A7V ยังไงล่ะ รถต้นแบบคันแรกนะได้รับการส่งมอบสำหรับการทดลองและประเมินผลในปี 2018 หลังจากนั้นเนี่ยนะการส่งมอบให้กับกองทัพบกเยอรมนีเนี่ยนะก็เริ่มต้นขึ้นในปี 2019 และมีแผนจะแล้วเสร็จในปี 2026 ถ้าให้พูดสั้นๆสำหรับในเกมเนี่ยนะมันก็คือ Leopard 2A6 ที่ติดตั้งปืนเข้าไปใหม่ โดยมาพร้อมกับกล้อง thermal Gen 3 ทั้ง gunner และ commander มันมีแผ่นเกราะด้านหน้ามากขึ้นนะและได้เกราะลดสะเก็ดที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการอยู่รอดทำให้มันเนี่ยถึกขึ้นและตายยากขึ้นหากไม่ได้รับความเสียหายโดยตรงในจุดสำคัญทำให้ว่ารถถังในรถเนี่ยนะหรือปืนเนี่ยสามารถยังยิงตอบโต้ได้ทางนี้เนี่ยนะจุดอ่อนเดิมๆของมันก็ยังคงอยู่โดย 2A7 เนี่ยนะจะต่างจากสกุล Straf 122 ของสวีเดนตรงที่ปืนของ 2A7 เนี่ยนะจะยาวกว่าทำให้ความเร็วกระสุนเนี่ยมากกว่าและการเจาะเกราะก็มากขึ้นไปด้วยโดยแลกกับการที่เกราะตัวถังบางกว่าของสวีเดนนั่นเอง พี่เนี่ยพูดมากจริงเลยวันนี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดู gameplay กันเลยดีกว่า
いただきました。助けて助けて助けて誰か。やっべ。ふっふっふ、頑張るぞーい。
Nice.
ふっふっふ、オートパイロット。もうラッキー、一気にやっつけました。治った、これで大丈夫。うわあ、危ない危ない。ファイヤー。違いますよ、そっちじゃない。あぼぼぼぼ、溺れちゃうよ。あったれー。キツネ一番乗り。
みんな逃げろ逃げろ。ああ、船の水力が。ありがとうございます。感謝です。やった、やりました。対空砲フルパワー。敵機を任せろ。効いてる効いてる、いいぞ。にゃーし、あいあいさー。頑張るぞーい。あー、待て待て待て、まずいですね。助けてヘルプ、援護援護。いやー、やられた。
The next day.
พวกท่านหวาดกลัวยุคสมัยใหม่ ขนาดนั้นเลยหรือครับ
ก่อนน้องดูเรา
โอ้
ปืนแตกปืนแตกเลยแคลร์แคลร์ปืนแตก
จะใช้ไม่ได้นะ ไม่เห็นรถกูเตี้ยเกิน
มันไม่รถมัน
อีกคัน100 เดี๋ยวกูลองยิง 100แล้วก็อ้าวอะไรมึงอ่ะ
ถอยกลับไปแล้วรถมันถอยกลับไปแล้ว
โอ้โห
กูตามเลยผ่านA5 อยู่
กูโดนไม่อยู่เลยเพื่อน อุ้ย
น่าจะ99มันอ่ะ นั่นใครอ่ะ
อุ้ย เด้งไม่หยุดเลยเด้งไม่หยุดเลย
แกนอยู่
งั้นตั้งนี่เลย
ปืนแตกปืนแตกมีคันแต่มีคัน ขวามี2คันใช่ไหม แย่ละ
หนึ่งสักตรงนั้นมันเยอะว่ะ
โชคดีเพื่อนกูโดนหลังยิงกูไม่ได้รอดแล้วล่ะ
บัส
หนึ่งเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
สวยมาก ตรงนี้2 คันเลยหน้ากู 2คันเลยแล้วก็มีหลังกูด้วยโอเคเดี๋ยวคันนี้กูเอา
มันนึกว่าดิ นัดปืนแตก
แล้วก็ข้างหลังกูเมฆตายแล้วตายแล้วโอเคหมดแล้วหมดแล้วไอ้นั่นไหนที่ไฟลุกอยู่หลังคันนั่นแหละใช่ใช่
กูแม่งไม่ได้ดูแมปเลย
ทางซ้ายมาแล้ว เปลี่ยนไป57
อยู่หลังอยู่เอาเลย
ผ่านเลยนะเอ้ยนั่นน่ะ
ใช่ใช่รับไปแล้วไปแล้ว ควันเก๊ควันเก๊ไปเลย เปิดเทอร์มอลเปิดเทอร์มอลควันเก๊
ตายยังน่ะตายแล้วนี่
ตายแล้วพี่ตายแล้วมีคันมีคันขวาจะไม่มีแต่เดี๋ยวซ้ายมาแน่
อัปเตอร์ล่วงแล้ว
ข้างหน้ามี2คันคันนึงเห็นละ
ตั้งแต่เราวันนั้นที่ฐานเกิดมานะ
หลังมาหลังมา
จะได้ซ้ำหน่อย สวย
เรียบร้อยครับ
ตายมีคัน110
พอว่ะพอว่ะ
โอ้ชิตปืนกูแตกปืนแตก
ปืนแตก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 จะได้รถอะไร
มีทูมีทูมีทู
อันหนึ่งอันหนึ่งหันหลังหันกันไป
รับทราบรับทราบรับทราบ
กูลงหลุมกันกูลงหลุมกัน
โอ๊ยกูโดนเหมือนกันหลังเราดีกว่าหลังเราดีกว่าอุ้ยชิบหายแล้วหมุนเร็วไอ้หนู
ตักคามิตี้บนหัวมึง
ขอดาวนะมันยิงป้อมกูแน่เลยเมื่อกี้พี่ยิงหมุนป้อม
ไอ้ใจเป็นเหมือนที่มึงพูดเลย
ไอ้เห็นไหม
ว่าอะไรตูดกูไอ้
แค่นั้นพอ
ไปยิงไปเลย
ปืนแตกเนาะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนเร็ว
กูถอย
ทีที่เข้าไป เดี๋ยวเก็บเอง
เอาเลยต้องตัก finish มัน finish มัน
เดี๋ยวคัดได้มาเอง
เอ อ โอ้ยโอ้ยกูอีกเหี้ยกูเพิ่งเกิดเนี่ยตอนหลังกูปืนแตก
เดี๋ยวกันเอง หนีเก่งนะมึงอ่ะ
สวย นี่มันการโหลดระดับไทเกอร์วัน
แย่แล้วพลาดอันนี้คันหนึ่ง
เดี๋ยวกูรับมัน
แหกขาด
เพื่อนกำลังบุกเดี๋ยวอะไรกูแคบกัน